ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องอายุพันปี เพชรแห่งทราวดี อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังเป็นข่าวใหญ่ครับจากความพยายามขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมืองโบราณศรีเทพที่ถูกค้นพบเป็นการยืนยันว่า เมืองทวารวดี คือเมืองโบราณอายุกว่า 3,000 ปี นอกจากโบราณสถานที่ถูกค้นพบแล้ว ได้มีการค้นพบวัตถุโบราณ ตามมาด้วยอย่างมากมาย ทั้งที่เกิดจากการทำการขุดค้นพบตามธรรมชาติ และการลักลอบขุด ทั้งเครื่องประดับ พระพุทธรูปและพระเครื่องที่มีการค้นพบนานกว่า 20 ปีมาแล้ว พระยอดขุนพลกรุเมืองศรีเทพ พระดินเผาสูง 2.8 เซนติเมตร หน้าตัก 1.5 เซนติเมตร มีวรรณะแตกต่างกัน ทั้งสีดำ เทาเข้ม เทาอ่อน เทาอมน้ำตาล น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน สีส้ม สีดอกจำปา สีขาว สีขาวนวล สีแดงเข้ม แดงอ่อน สีเหลืองเข้ม สีไข่ไก่ มีพุทธลักษณะเป็นพระปางมารวิชัย ศิลปะคุปตะ ห่มจีวรคลุม ประทับนั่งโดยสมาธิเพชร หรือฐานบัวรูปเม็ดไข่ปลาชั้นเดียว พระพักตร์กลม พระนาราชแคบ พระขนกคล้ายนกบิน พระนาสิกแบนใหญ่ มีเม็ดพระโศกและต่อมพระโมลีขมวดเป็นก้นหอย ด้านหลังนั้นมีรัศมีประภามณฑลรูปไข่ปลาเคลือบเต็มวงกลม พระซอสองชั้น พระโอษฐ์แบะ พระกันยาวจรดบ่า การขุดค้นพบพระกู่ยอดขุนพลศรีเทพ เจอที่กลุ่วัดทุตังคารามจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หมู่บ้านเกาะลำโพง ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พบราวปีพ.ศ. 2530 บริเวณกำแพงวัดติดกับต้นโพ มีมากมายหลายพิมพ์หลายขนาด หลายเนื้อโดยส่วนใหญ่ที่พบเป็นพิมพ์ยอดขุนพลหลังเรียบ ทำจากเนื้อดินเผา หากท่านสนใจสะสมควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและศึกษาข้อมูลให้ดี เนื่องจากมีการขุดพบมากกว่า 30 ปี แม้จะนิยมสะสมในกลุ่มเล็กๆ แต่ได้รับความนิยมจนมีคนทำของปลอมออกมาแล้ว จึงควรศึกษาข้อมูลและระมัดระวังนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจาก Eager of Know เมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกแห่งใหม่ของไทย ประวัติเมืองโบราณศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์จำนวน 10 แห่งของประเทศไทยในปัจจุบัน จัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปี 2527 สำหรับชื่อเรียกศรีเทพนั้น เป็นการอนุโลมตามพระวินิจฉัยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย ที่ได้ทรงสันนิษฐานไว้ในคราวเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเสนาบดี กระทรวงมหาดไทยในปี 2447 พื้นที่ที่มีการตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั้น นับเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน เนื่องจากยังเป็นพื้นที่ที่ปรากฏร่องรอยหลักฐานซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยของมนุษย์ ที่มีมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวารวดีและเขมรตามลำดับ ซึ่งรวมระยะเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงกว่า 800 ปี ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปด้วยสาเหตุโรคระบาดร้ายแรงหรือปัญหาภัยแล้งประการใดประการหนึ่ง หรือทั้งสองประการเลยก็ว่าได้ ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 อันเป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัยและอยุธยาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทน ที่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก และมีการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการค้นพบหลักฐานสำคัญของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างชุมชนดั้งเดิมในวัฒนธรรม ทวารวดีกับวัฒนธรรมอินเดียตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 10 การรับศาสนาพราหมณ์และพุทธทั้งแบบเถรวาทและมหายาน ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 คือการเข้ามามีอิทธิพลอย่างถาวรของพุทธศาสนา ทั้งแบบเถรวาท มหายาน และศาสนาพราหมณ์ พบหลักฐานเช่น รูปเคารพพระพุทธรูป พระนารายณ์ และศาสนสถานอันเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรม ทวาราวดีที่ยังคงความครบถ้วนสมบูรณ์ สีเทพที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวได้รับการยกย่องจากนักวิชาการเรื่องเทคนิคงานช่างเมืองสีเทพ ที่กล้าสร้างประติมากรรมลอยตัวอย่างแท้จริง เนื่องจากไม่มีแผ่นโค้งด้านหลังรองรับ อันแสดงให้เห็นเสมือนการเคลื่อนไหวซึ่งต่างจากประติมากรรมในแหล่งอื่นๆในระยะเวลาเดียวกันนั้น มีอายุอยู่ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 โบราณสถานเขาคลังนอกที่ได้รับอิทธิพล ทั้งรูปแบบและแนวความคิด ในเรื่องของมณฑลจักรวาลหรือศูนย์กลางจักรวาลของพุทธศาสนามหายานจากศิลปะอินเดียภาคใต้และศิลปะชวาภาคกลาง จากประเทศอินโดนีเซียและพัฒนามาเป็นรูปแบบเฉพาะของตนเองมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์ในรูปแบบของศิลปะทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย นอกจากนี้ยังแสดงแนวความคิดเรื่องมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของท้องถิ่น ที่แตกต่างไปจากมณฑลจักรวาลที่พบ ทั้งในอินเดีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และเมียนมา โบราณสถานถ้ำเขาทมอรัต อยู่ห่างจากเมืองโบราณสีเทพไปทางทิศตะวันตกราว 15 กิโลเมตร ในแนวแกนเดียวกัน กับโบราณสถานเขาคลังนอกส่วนที่เป็นแกนกลางถ้ำเป็นผนังที่สลักภาพประติมากรรมนูนต่ำ รูปพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์จำนวนประมาณ 7 องค์ทั้งหมด จัดอยู่ในศิลปะทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 นับเป็นตัวอย่างของศาสนสถานประเภทถ้ำที่แสดงให้เห็นถึงคติความเชื่อของพุทธศาสนามหายาน และภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวที่พบในประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โบราณสถานเขาคลังนอก เป็นโบราณสถานที่ค้นพบมานานแล้วในหมู่โบราณสถานของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เพิ่งบูรณะแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2555 ลักษณะของเขาคลังนอกเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ในสมัยทวารวดี สันนิษฐานว่า เดิมนั้นมีลักษณะเป็นสถูปขนาดใหญ่ที่สามารถขึ้นไปด้านบนได้ ปัจจุบันเหลือเพียงฐานขนาดใหญ่ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลง สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีทางขึ้นทั้ง 4 ด้าน กว้างด้านละประมาณ 64 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 20 เมตรครับ แบ่งเป็น 2 ชั้นหลักๆโดย แต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร แต่ละทิศ มีเจดีย์ลายล้อมเล็กๆ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล และอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมของอินเดียตอนใต้ และชวากลางคล้ายบรมพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย โบราณสถานถ้ำเขาธมรัต ตั้งอยู่ในเขตตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากเมืองศรีเทพไปทางทิศตะวันตก ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นศาสนสถานที่ดัดแปลงจากถ้ำหินปูนธรรมชาติ ภายในถ้ำมีคูหาเดียวหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ ขนาดความกว้างประมาณ 4.6 เมตร สูง 13 เมตร และความยาวประมาณ 20 เมตร บริเวณเกือบกึ่งกลางคูหามีเสาหินปูนธรรมชาติ ซึ่งสามารถเดินวนได้โดยรอบ ภายในมีประติมากรรมสลักนูนต่ำ รูปพระพุทธรูปประทับยืนอยู่บนฐานดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองข้างอยู่ในอริยาบถแสดงธรรม และรูปพระโพธิสัตว์ ส่วนผนังถ้ำด้านในปรากฏภาพสลักรูปพระพุทธรูปประทับนั่งปางสมาธิ สถูปเจดีย์ธรรมจักร และพระโพธิสัตว์ รวมจำนวนทั้งหมด 11 องค์ รูปพระโพธิสัตว์บางองค์ มีลักษณะทางศิลปกรรมคล้ายกับประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์ที่พบในเขตที่ราบสูงโคราช แถบอำเภอประโคนชัย อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกับศิลปะเขมรแบบกำพงพระ และคล้ายคลึงกับประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์ที่พบจากเมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี ภาพประติมากรรมในโบราณสถานถ้ำเขาธมรัต เกี่ยวเนื่องกับคติความเชื่อในพุทธศาสนาแบบนิกายมหายาน กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของไทย อยู่ภายใต้เกณฑ์คุณค่าโดยเด่นอันเป็นสากล ด้วยเกณฑ์ข้อที่ 2 คือ ความสำคัญของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือในพื้นที่ในวัฒนธรรมใดๆของโลก ผ่านการพัฒนาโดยสถาปัตยกรรม หรือทางเทคโนโลยีอนุสรณ์ศิลป์ การวางแผนผังเมืองหรือการออกแบบภูมิทัศน์ และเกณฑ์ข้อที่ 3 เป็นพยานหลักฐานที่ยอดเยี่ยม หรือหาที่เสมอเหมือนไม่ได้ของประเพณีวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่หรือสูญหายไปแล้ว เมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถือเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยแห่งที่ 4 ต่อจากเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง และเป็นแหล่งมรดกโลกแหล่งที่ 7 ของประเทศไทย ประวัติความเป็นมา โบราณสถานถ้ำเขาธมรัต โบราณสถานเขาคลังนอก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ